โอเค ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Halo นะฮะสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่ที่เกม Ragnarok Online Server Gravity Server Classic นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำไอเทมสวมใส่ของ Stalker สายดาบนะครับ ซึ่งเป็นเซตที่ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ โดยไม่ต้องใช้บัฟ AB ของพระนะครับผมเดินตีคนเดียวได้เลยสำหรับเซตไอเทมชุดนี้ แล้วก็เป็นเซตไอเทมที่เพื่อนๆทุกคนสามารถบิวตามได้นะครับ ไม่มีของที่เป็นไอเทมกิจกรรมเลยนะครับ โดยที่คลิปนี้ของที่ผมจะเอามาจัดให้เพื่อนๆดูเนี่ยราคาไม่แพงนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทไม่รู้ถึงหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมไว้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ผมจะไม่ได้ลง detail ในส่วนของตัว skill นะครับ เพราะว่าตัว skill มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายกับ เอ เอส พี ดี นะครับผม แต่ที่ผมจะให้ดูเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวไอเทมสวมใส่นะครับ ทั้งของสวมใส่ชุดหลัก แล้วก็ของสวมใส่ที่เป็นคอร์สเป็น shadow นะครับผม และก็เป็นในส่วนของตัว status ตัวละคร เริ่มแรกเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว status กันก่อนนะครับ status ของผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวละครผมเนี่ยอัพตามนี้ แต่ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือ สิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับ ก็คือ เอ จี เก้าสิบเก้า นะครับ ทุกคนจะต้องอัพ เอ จี เก้าสิบเก้า นะครับ เพราะว่าจะต้องไปใส่คู่กับรองเท้า temp นะครับผม อันนี้ผมพูดเลยแล้วกันสำหรับตัวรองเท้า คงไม่มีอะไรเหมาะสมเท่ากับรองเท้า temp ไม่มีอะไรที่มันจะ boost เอ พี ดี ได้มากที่สุดแล้วนะครับสำหรับในส่วนของรองเท้า ถ้าไม่ใช่รองเท้า temp นะครับผม ต่อไปก็เป็นในส่วนของ dex นะครับทำไมผมถึงอัพ เก้าสิบ ตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายในส่วนของ ไอเทมสวมใส่เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็ให้ดูไว้ก่อน หลักๆเนี่ยคือให้เพื่อนๆมองที่ เอ จี เก้าสิบเก้า ส่วนที่เหลือเพื่อนๆจะอัพอะไร อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ทำไมตัวผมถึงอัพ เก้าสิบ ในส่วนของตัว dex เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูในของไอเทมสวมใส่กันนะครับ ว่าผมใส่อะไรบ้าง ผมก็จะใส่ตามนี้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาไล่ดูของแต่ละส่วนกัน จะเห็นว่าส่วนหัวก็ส่วนปากเนี่ยผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะฮะ ก็ถ้าใครมีงบเนี่ยสามารถหาของเพิ่ม เอ พี ดี มาใส่ได้นะครับผม จะเห็นว่าเนี่ยผมใส่ของแค่เนี้ย เอ พี ดี ผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ มีอะไรบ้างมาดูกัน ส่วนหูเนี่ยผมจะใส่เป็นซิกลันนะครับผม ตัวซิกลันเนี่ย เอ พี ดี บวกหนึ่งตรงๆนะครับ ถือว่าคุ้มค่า ราคาประมาณ ห้าหกร้อย นะครับผม ส่วนถัดไปจะเป็นในส่วนของกางเกงในกับเสื้อกล้ามนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เป็น Off เอ จี สาม เอ นะครับผม สามจุดเลยนะครับ ก็จะเป็นเสื้อกล้าม สาม เอ กางเกงใน สาม เอ นะครับ แล้วก็มีรูด้วย ส่วนรูเนี่ยจะไปใส่การ์ดอะไรอันนี้แล้วแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม อย่างผมเนี่ยกางเกงในใส่เป็นการ์ดกุ้งแดงเพราะว่าต้องการ damage นะครับผม ส่วนเสื้อกล้ามเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่การ์ดอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่การ์ดอะไรดี ก็เลยปล่อยว่างไปก่อนนะครับ ส่วนถัดไปก็เป็นรองเท้านะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือตัว Temp AGI บวกสามขึ้นไปนะครับ จะบวกสามหรือบวกหกก็แล้วแต่เลยนะฮะ ถ้ามีงบบวกหกเนี่ยก็ดีเลย เพราะว่าถ้าบวกหกเนี่ยมันจะได้ เอ พี ดี เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ผมจ็อบเป็นตัว เอ ดี สี่ นะครับผม ได้ เอ พี ดี สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ เอ พี ดี หนึ่งหน่วยนะครับผม ออฟพิเศษไม่จำเป็นต้องมีนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมี แต่ว่าถ้าเกิดซื้อแบบ Runaway Magic เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะราคาถูกหน่อย ก็แนะนำสำหรับคนที่งบน้อยลองหาออฟนี้มาก็ได้นะครับ ในส่วนของประดับนะครับ ก็เป็นประดับ บูท เอ จี บวกหนึ่ง แล้วก็ออฟ สาม เอ เข้าไปนะครับ แล้วผมจะใส่เป็นการ์ด โยโย่การ์ดได้ Perfect Dot ห้า แล้วก็ได้ เอ จี หนึ่ง นะครับ ผมจะใส่เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับผม อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของตัวอาวุธนะครับผม ซึ่งผมจะเลือกเป็นตัวดาบ curve บวกห้านะครับ จริงๆบวกเท่าไหร่ก็ได้ มันไม่ได้มีผลกับ เอ พี ดี นะครับ แต่หลักๆคือต้องเป็นดาบ curve เพราะดาบ curve เนี่ยได้ เอ พี ดี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือประมาณ เอ พี ดี หนึ่งหน่วยเลย ผมจะใส่เป็นการ์ดงูดำนะครับผม เพราะว่าผมต้องการที่จะให้มันเบิ้ลนะครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้มีหมวกงูนะครับ แล้วก็ไม่อยากใส่ด้วย ต้องบอกว่า ไอ ดี ผมมีมีหัวลูกไก่ มีหมวกลูกไก่นะครับ แต่ผมไม่ใช้ เพราะว่าผมอ่ะจริงๆเวลาผมเล่นอ่ะ ผมจะใส่เป็นหมวกกิจสองปีนะครับ เอาไว้ teleport เอาไว้กรีด เอาไว้เดินไวนะครับผมประมาณนี้ ก็เลยต้องมามองที่อาวุธว่าจำเป็นจะต้องให้มันเบิ้ลจากอาวุธก็เลยต้องใส่การ์ดงูดำเข้าไปนะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยผมจะเลือกใส่เป็น Cecil Demon นะครับ หรือว่ามันคือ สไนแลบครับผม คุณสมบัติของการ์ดใบนี้นะครับก็คือ เอ พี ดี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะไปลดฮิตของเรา สามสิบ หน่วยนะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปใน status ครับทำไมผมถึงอัพ DEX เยอะ เพราะว่าหนึ่ง DEX มันคือหนึ่งฮิตนะครับผม ค่า DEX เนี่ยทำให้เรา steal ขยะได้บ่อยขึ้น เพิ่มโอกาสในการ steal ขยะนะครับผม แล้วก็หนึ่ง DEX เนี่ยได้ฮิตอีกหนึ่งหน่วย ซึ่งค่าฮิตคือมันคือค่าที่เราตีมอนโดนหรือไม่โดน ทำไมผมถึงอัพถึง เก้าสิบ ก็เพราะว่าตัวละครผมเนี่ยต้องการที่ขโมยขยะ monster ให้ได้ทุกตัวนะครับ เพื่อนๆลองไปดูคลิปที่ผมเคยลงไปจะเห็นว่าเวลาผมเอาตัวละครตัวหลักของผมไปฟาร์มไปเก็บเลเวลเนี่ย เวลาผมสกิดมอนปุ๊บบางทีขยะขโมยเลยนะครับ แต่บางตัวก็ช้าหน่อยนะฮะ แต่ว่าหลักๆคือแทบจะทุกตัวที่ผมขโมยนะครับ คือผมต้องการแบบนั้นเลยบิวมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยเป็นพวกที่เล่นแบบไม่ต้องมีพระ คือไม่ชอบเอาพระเดินตามมันขี้เกียจสลับจอไง ผมก็เลยเล่นแบบคนเดียวทำ เอ พี ดี ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบ โดยไม่ต้องมีพระ AB แต่ถ้ามีมันก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะตีแรงขึ้นด้วย แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยไม่มีในส่วนของหูซิกลันเนี่ยสามารถใช้ เอ จี ของพีทมาแทนได้นะครับ ก็จะหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในส่วนของคนที่ต้องการเล่นแบบไม่ต้องมีพระเดินตาม ก็ที่ผมเลือกใช้การ์ดเซอร์ซิลก็เพราะว่าผมต้องการ เอ พี ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยอมเสียฮิตสามสิบ เพราะว่าตัวละครที่ผมเล่นเนี่ยฮิตมันไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้น ฮิตผมอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสี่ ถือว่าเยอะมากเลยนะ นะครับผม สามร้อยห้าสิบสี่ นี่มอนแบบมอนฟาร์มตามแบบทั่วไปเนี่ยน่าจะตีโดนหมดแล้ว นะครับผมก็ไม่ได้ลำบากอะไร แต่ถ้าเพื่อนๆอัพ DEX น้อยกว่านี้อย่างเช่น ห้าสิบหกสิบ ละอาจจะตีมิดในบาง map นะครับผมก็อันนี้ลองชั่งใจดู บางคนอาจจะมองว่าไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดแบบนี้ มีงบไปเพิ่ม เอ พี ดี ส่วนอื่นก็ตามนั้นก็ได้นะครับ มันไม่มีผิดไม่มีถูกมันแล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนหรือชอบแบบไหนมากกว่า อย่างตัวละครผมเนี่ยบิวอย่างเงี้ยมันโอเคทุกอย่างเลย ข้อเสียของผมคือมัน damage เบานิดนึงนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า damage มันเบา ซึ่งมันทดแทนได้ด้วยการเคลือบธาตุ ซึ่งเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะมีตัวละครเสกเอาไว้เคลือบธาตุโดยเฉพาะ ผมไปฟาร์มแบบไหนผมก็จะเคลือบธาตุที่มันชนะธาตุแบบนั้น มันก็จะทดแทนในส่วนของ damage นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องอย่าลืมว่าการที่เราเล่น Stalker เนี่ยคือเราต้องการขโมยขยะถูกไหม เรามาเล่น Stalker สายเดินตีเนี่ยคือเราต้องการขโมยขยะต้องการหาเงิน ถ้าเพื่อนๆ damage แบบ strength เก้าสิบเก้าตีแรงมากเนี่ยมันจะขโมยขยะติดหรือเปล่า ถ้าขโมยขยะไม่ติดเนี่ยมันก็ feel เหมือนเล่นแอดถูกไหม เออ ซึ่งมันก็ผิดจุดประสงค์กับ Stalker ซึ่งถ้าจะเล่นอย่างนั้นนะไปเล่นแอดจบมอนไวกว่าอีกนะ ไปเล่นแอดเนี่ย damage มันจบมอนไวกว่า Stalker อีกนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากเล่นแบบขโมยขยะเนี่ย เล่น Stalker ยังไงก็ได้ขยะมากกว่าแอดแน่นอนนะครับผม ประมาณนี้ก็อธิบายสั้นๆประมาณนี้ ส่วนถ้าใครงงหรือไม่เข้าใจเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็ตอบคำถามให้กับทุกคนนะครับผม โอเค ก็จบในส่วนของหน้าต่างสวมใส่หน้าต่างแรกนะครับ ต่อมาที่หน้าต่าง Shadow หรือ Cross นะครับ ก็ส่วนบนผมใส่เป็นคอร์สหัวไก่เนี่ย ผมไม่ได้ใส่ เอ เอส พี ดี นะครับผม ผมใส่เป็น Off Deck อย่างที่ผมบอกว่าผมต้องการให้มัน steal ติดเยอะๆนะครับผมทำ DEX เยอะๆไว้ก่อนเลยนะครับผม โอเค ส่วนที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโล่กับรองเท้า AGI นะครับ คือใส่สองอย่างนี้ได้ AGI สามหน่วย จากที่ผมลองเนี่ยมันจะทำให้ตัวละคร เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ พอดีนะครับผม ซึ่งของทั้งหมดที่ผมจัดมาให้เพื่อนๆดูเนี่ย เพื่อนๆสามารถซื้อตามได้เลยนะ แล้วก็จะ เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหมือนผมเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้เล่น DEX เก้าสิบ เหมือนผมเนี่ยอาจจะตีมอนไม่ค่อยโดนบ้าง อันนี้เพื่อนๆก็อาจจะลองหาของมาใส่ในส่วนของหัวหรือปากก็ได้ ที่มันเพิ่ม เอ พี ดี หรือเพิ่ม DEX ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนจาก หูซิกลันไปเป็นหน้ากากแองที่มันบวกฮิตสิบห้าก็ได้ อันนั้นก็ได้เหมือนกันไม่ผิดนะครับผม แล้วก็ปากเนี่ยส่วนปากเนี่ยไปใส่ปากโป่งก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเพิ่ม เอ พี ดี โดยการเปลี่ยนหัว โดยการใส่หัวไปโกเปโก้ก็ได้นะครับ ได้เดินไวด้วยแถมได้ เอ พี ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะ mix ของยังไงนะครับ แต่สำหรับของเซตนี้ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยราคา หนึ่งพัน บาทไม่ถึงด้วยมั้งเนี่ย น่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำถ้าไม่นับหัวไก่นะ อ่ะถ้าคิดเล่นๆก็ อันนี้หกร้อย อันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้ร้อยหนึ่ง แปดร้อย อาวุธ ห้า เอ็ม ก็ประมาณห้าสิบบาท แปดร้อยห้าสิบ รองเท้าคู่ละร้อย เก้าร้อยห้าสิบ ประดับข้างละ ห้า เอ็ม หนึ่งพันห้าสิบบาท อันนี้อีก สี่ ห้า เอ็ม พันหนึ่งร้อยเอง อันนี้คู่หนึ่งห้าสิบบาทก็ประมาณพันร้อยบาท เนี่ยถ้าเกิดใช้ของเนี้ยประมาณพันร้อยผมถือว่ามันเป็นงบที่มัน ประหยัดและคุ้มค่านะ ใช้งานได้ดีเลยแหละ เซตนี้ไปได้ทุกที่ นะครับผมก็ไปฟาร์มได้หมด ไม่ว่าจะเป็นค้างคาวแดงหรือผีลอยดอกผ้าวิปเปอร์คือคือไปได้หมดแหละนะครับผมแต่เงื่อนไขหลักๆของการที่จะจัดเซตแบบผมเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมี วี พี ด้วยนะ เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องเอา buff all status จากตัว วี พี แมวนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดไม่มีแมวเนี่ยจะเห็นว่า เอ พี ดี เนี่ยมันเริ่มต้นได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดในส่วนของ ยาเร่งให้ดู อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับผมกด buff แมวเพิ่มเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่า เอ พี ดี ผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ พอดีเลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่า แถมยังมีสล็อตเหลือต่างๆ ให้เราไปเพิ่ม เอ พี ดี ก็ได้ หรือจะเพิ่มส่วนไหนเพิ่มเติมก็ได้ เนี่ยอย่างส่วนคอร์สหัวเนี่ยไปเพิ่ม เอ พี ดี ก็ได้ คอร์สหลังที่เป็นปีกเนี่ยก็เพิ่ม เอ พี ดี ก็ได้นะครับผมก็เพิ่มได้อีก ส่วนปากก็ว่างส่วนหัวก็ว่างคือสามารถเพิ่ม เอ พี ดี ได้อีกหลายทางเลย สามารถบิวได้หลายแบบมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นบิวบิวหนึ่งที่ผม อยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ราคาไม่แพง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาที่ผมเตรียมมาสำหรับคลิปนี้นะครับผมหากเพื่อนๆดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้ไอเดียสำหรับการบิวตัวละครของเพื่อนๆเองนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่เนี่ยผมมองว่ายังไงก็น่าจะได้ประโยชน์นิดนึงแหละจากคลิปคลิปนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครสงสัยหรือใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีผมมีเพื่อนๆมาช่วยกันตอบนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือคลิปแนวไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ